สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power คุณผู้ชมครับเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยกับการปั่นจักรยานน้ำแบบนี้นะนี่แต่ผมมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ผมเรียบร้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีผิดพลาดแน่นอนแล้วเหนื่อยอย่างนี้โอ้โหออกกำลังกายเบิร์นไขมันไปแล้วเริ่มหิวแล้วล่ะสิเพราะฉะนั้นจากการกินลมชมวิวเราไปกินอาหารอร่อยๆกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่กับผมแล้วเจ้าของร้านนะครับพี่เบสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะพูดคุยถึงที่มาความเป็นไปของร้านของเราหน่อยมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ที่บ้านนะครับมีพื้นที่ดินอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับก็มาทำสวนนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็มีขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลานะครับทีนี้ในช่วงที่เราทำโครงการอยู่ครับอยู่ในจังหวะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตพอดีนะครับทางครอบครัวก็เลยนั่งคุยกันนะครับว่าเออจะทำอะไรเพื่อที่จะระลึกถึงท่านเราก็เลยปลูกดอกดาวเรืองเป็นเลขเก้าครับผมก็คือผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้แวะเวียนเข้ามาขอถ่ายรูปเยี่ยมชมพอคนมันเริ่มเยอะขึ้นทางเราก็เอ้ยทำยังไงดีอยากจะมีสถานที่เพื่อที่จะรองรับผู้คนที่เข้ามาก็เลยได้ทำโฟปุตะคาเฟ่ขึ้นมา
ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ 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 แต่ว่าบรรยากาศอย่างเดียวไม่พอมันยังมีนี่อีกของกินวางเรียงรายเพียบเต็มไปหมดเลยอยากจะให้พี่เบสแนะนำทีละอย่างแล้วกันว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกสเต็กนี่เป็นสเต็กอะไรครับ
ครับ ครับผม เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับผมเครื่องซอสพริกไทยดำเราจะเข้มข้นมากครับแล้วก็หมูนะครับจะนุ่มมากครับ
อื ม นอกเหนือจากนี้นี่สปาเกตตี้นี่ก็น่าสนใจ
ครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสไก่นะครับผมก็คือซอสเราก็ปรับปรุงเองนะครับเพื่อให้มันเหมาะสำหรับคนไทยครับผม
ครับ อืม อืมต่อไปนะครับคือแซลมอน
ใช่ครับ
เมนูนี้แนะนำหน่อยฮะ
เมนูนี้ก็คือว่าซอสเราครับผมเป็นซอสที่เราทำเองคิดค้นเองนะครับ
ครับ
หมักเป็นวันครับเพื่อที่จะทำให้รสชาติซอสเทริยากิออกมาเนี่ยอร่อยหอมหวานนะครับ
อืม อืม ยังไม่หมดคุณผู้ชมครับนี่ยังมี เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าครับผมเป็นเมนูอาหารว่างนะครับถ้าทานไปแล้วจะรู้โอเคครับผม
อ่าแล้วก็มี
อันนี้เป็นนักเก็ตสติ๊กไก่ครับผม
อ๋อนักเก็ตสติ๊กไก่
ครับสำหรับคุณหนูๆครับเด็กๆที่มาทานที่นี่
อืม
อาอาจจะมีทานเล่นอาจจะมีเฟรนช์ฟรายด้วยครับแล้วก็จะมีนักเก็ตสติ๊กเพื่อที่จะเสริมอีกเมนูหนึ่งครับผม
ครับ อ๋อนักเก็ตสติ๊กนี่ก็น่าสนใจนะ
ใช่ครับ
ถัดมาเมนูนี้คืออะไรครับ
อันนี้เมนูนี้ก็คือเป็น สลัดหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านเหมือนกันครับเพราะว่า ซอสของเราที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วเด็ดมากนะครับ
แล้วที่บอกว่าขึ้นชื่อคือนี่เลย
ครับอันนี้คือเค้กกล้วยหอมครับผม
เค้กกล้วยหอมของเรานี่มันทีเด็ดยังไง
ครับ ทานเข้าไปแล้ว นุ่ม
อืม
ละลายในปากไม่ติดคอครับผม
เดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าอาหารวางเรียงรายแบบนี้
ครับ ครับ
เราต้องชิมกันจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับ <laughs> แต่ละอย่าง confirm ว่าอร่อยจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่ทานแล้วเนี่ยมันรู้สึกประทับใจจริงๆเลยนะนี่เกี๊ยวซ่า
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยเป็นของทานเล่นที่มัน work มากๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ร้านนี้ผมแนะนำว่าเหมาะมากๆที่จะแวะเวียนมาชิมกัน
ครับ
ร้านนี้เปิดวันไหนบ้างเลย
เปิดเอ่อเราจะอยู่ทุกวันจันทร์นะครับเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ครับผม
ครับ ช่วงเวลาครับ
เอ่อแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งครับผมครับ
จุดสังเกตเป็นยังไงฮะ
ครับก็คือเราถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับเราก็จะวิ่งมาถนนรังสิตนครนายกครับผม
ครับ ครับผม
จนเจอสี่แยกบางอ้อนะครับเลยสี่แยกบางอ้อมาประมาณสี่กิโลครับผมแล้วก็กลับรถครับผมร้านจะอยู่ทางซ้ายมือครับ
เอาละมาลองชิมลองทานกันได้นะคนที่เดินทางจากนครนายกไปกรุงเทพกรุงเทพไปนครนายกควรจะลองแวะมาดูสักทีสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับในช่วงของตลอนกินผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ครับ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แต่จะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับเอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบสมากเลยนะคร
ครับครับขอบคุณมากคัรับ
บ